สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ จากช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมตลาดเซฟวันโคราชนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมต้นไม้สวยๆกันนะครับ ก็จะมีทั้งไม้ใบไม้ดอกไม้ประดับไม้แดดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมร้าน เจ พี แพนเลยนะครับ ก็จะมีส่งออนไลน์ด้วยนะครับ นี่นะครับ
ขออนุญาตครับ
มาพบกับเจนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ อ่าเบอร์โทรติดต่อครับเจ
อันนี้เบอร์โทรติดต่อร้านนะครับเบอร์ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับผม
ครับ
หนึ่งสี่สามห้าหกศูนย์สามนะครับผมเบอร์นี้นะครับสามารถ แอดไลน์ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามเจได้เลยนะครับที่เบอร์นี้เนาะ
ครับ
ครับผม
อ่ามีมีส่งออนไลน์ค่าส่งยังไงครับ
อ๋ออันนี้มีจัดส่งออนไลน์นะครับผมแต่ <coughs> แต่ขอออกตัวก่อนนะครับว่าของผมจะเป็นออเดอร์ที่จัดส่งแบบตะกร้านะครับ ก็คือจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท
ครับ ครับ
จริงๆอ่ะส่วนมากนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นหนึ่งร้อยบาทนี่คือจะเป็นตะกร้าเล็กนะครับผม
อ๋อครับ
แล้วก็จะมีไม้บางตัวนะครับเช่นเป็นไม้สูงแบบเนี้ย <coughs> อย่างเช่นโมก
ครับ
<coughs> โมกนะครับผมที่มีความสูงแบบเนี้ยครับ สูงเกินประมาณร้อยเซนขึ้นไปเนี่ยครับก็ อันนี้จะคิด ตาม ตามเขาเรียกตามการส่งจริงอะครับ
ครับ
คิดตามจริงนะครับผมก็คือเราส่งให้แล้วเสร็จก็คือค่าส่งเท่าไหร่เราค่อยแจ้งอีกทีหนึ่งก็คืออย่างนี้นะครับผม
อ๋อดีเลยนะครับ
ก็คือจะเป็นไม้เป็นบางตัวนะครับผมจะเป็นไม้ที่เป็นต้นสูงแล้วก็แบบว่าเป็นการส่งแบบอีกวิธีหนึ่งที่ยังไม่เคยส่ง
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาจะบางทีจะต้องใช้กล่องที่หนาขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะว่ากล่องก็จะมีราคาที่แพงขึ้นนะครับผม
ส่งตะกร้าก็ดีนะครับช่วงนี้อากาศอากาศร้อนด้วยครับ
ส่งตะกร้าก็ดีครับ ใช่ครับผมแล้วก็ได้ใช้ตะกร้าได้ใช้ตะกร้าด้วย
ทำให้ต้นไม้ปลอดภัยใช่ครับ
<laughs> อันนี้คือข้อดีนะครับผมถ้าถามว่าใช้กล่องคือฉีกขาดก็คือฉีกขาดแต่ว่าตะกร้าครับอาจจะแพงนิดนึงแต่ก็ได้ใช้ตะกร้าด้วยนี่ได้ใช้ประโยชน์ของเขาด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ดีทุกอย่างวันนี้มีไม้อะไรมาเสนอก่อนเลยครับเจ
จริงๆหน้านี้ก็เป็นหน้าไม้ดอกนะครับผมส่วนมากก็จะเป็น
ครับ
ไม้ดอกไม้ประดับนะครับผมแล้วก็จะมีพวกไม้กลิ่นหอมนะครับผมที่วันนี้ที่ร้านเจได้เอามาขายที่เซฟวันนะ
ราคา ราคาคือเบาๆเลยนะครับ
ใช่ครับผมเริ่มต้นที่สามสิบบาท
โอ้ราคาดีมากเลยครับเพราะว่าผมมาเดินสำรวจแล้วนะครับคือราคาดีมากคือไม้แดดนะครับ
<laughs> ครับผม ครับ อ่ะเดี๋ยวเจพามาดูกับราคาที่เริ่มต้นที่สามสิบบาทก่อนนะครับผม
ครับ
อ่ะอาจจะวนวนไปวนมาหน่อยนะแต่ว่าอยากให้ไปไปที่ราคาเดียวก่อนนะครับผม
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาที่ทางนี้ก่อนก็ได้นะครับผม อ่ะนี่นะครับผม นี่หลายๆคนบอกว่าเป็นน้องโรสแมรี่นะครับแต่น้องไม่ใช่นะครับน้องคือ สนหอมนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าสนหอมไล่ยุงนะครับผมตัวนี้ เขาบอกว่า <coughs> ไล่ไล่ยุงยังไงก็คือ เราต้องทำให้เขามีกลิ่นก่อน เช่น เราลูบแบบนี้ <coughs> เราลูบแบบนี้นะครับ ให้เขาให้เขาออกกลิ่น เขาจะเป็นกลิ่นกลิ่นมิ้นมิ้นนะครับผมเป็นกลิ่นมิ้นอ่อนๆ สามารถช่วยไล่ยุงได้ก็คือ เราลูบเสร็จนะครับ เราสามารถแปะแขนแปะขาไล่ยุงกันยุงได้นะครับผมอ่าไซส์นี้นะครับก็อยู่ที่
อืม
กระถางหกนิ้ว กระถางละสามสิบบาทนะครับผมอันนี้
โอ้ราคาดีมากครับ
มีประโยชน์ด้วยไล่ยุงได้ด้วยนะครับผมจะมีกลิ่นหอมนะครับผมอันนี้มีกลิ่นหอมจริงๆนะครับผมถ้าเกิดไม่หอมนี่ยินดีคืนเงินเลยสำหรับสนหอมไล่ยุงนะครับผม
อันนี้หอมจริงครับผมชอบ
หอมจริงครับผมอันนี้
ครับ แอบมาจับดูแล้วครับ
จริง ๆ ก็มีต้นใหญ่เหมือนกัน มีต้นใหญ่เหมือนกันนะแต่ว่าต้นใหญ่ลูกค้าเอาไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ต้นใหญ่จะอยู่ที่ราคาแปดสิบห้าบาทถือว่าต้นใหญ่เลยก็ทักทักมาสอบถามเจได้ก่อนเนาะ
อ๋อ ครับ นะครับ
อ่าถ้าไซส์นี้ก็อยู่ที่สามสิบบาทนะครับผม อ่าแล้วก็มาดูที่สามสิบบาทอีกหนึ่งตัวครับทางด้านฝั่งนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าสำหรับใครนะครับที่แบบชอบเอาไปปลูกประดับรั้วเนาะนี่อันนี้ก็คือน้องไซด่างนะครับผม
ครับ โหสวยมากเลยครับ
ด่างสวยมากเลยนะครับผมนี่แล้วน้องมีต้นเล็กเกินมาแล้วด้วยนี่ กระถางหกนิ้วแล้วดูความรากเขา ราก
รากแน่นๆแบบนี้นะครับรับประกันความแข็งแรงเลยนะครับสวยมาก
ใช่ครับผม ใช่ครับนี่ อันนี้ไม้พวกนี้เรามีจำนวนนะครับผมมีจำนวนให้นะถ้าเกิดว่าใครรับเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะมีลด
ครับ
ลดราคาได้แล้วก็เป็นราคาส่งได้นะครับผมแต่ต้องสั่งในจำนวนที่แบบ
ครับ
ถ้าใจดีนะครับผมยี่สิบต้นขึ้นอะไรอย่างนี้จะดีที่สุด
อืมครับมารับที่สวนที่ร้านได้นะครับ
ครับผม ได้นะครับผมก็จะมีราคาส่งให้แต่ว่าเราไม่มีส่งให้นะครับผมหมายถึง
ครับ
ร้านร้านแบบว่าเขาเรียกอะไรไม่ได้แบบเราขับรถไปส่งให้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราส่งแบบออนไลน์เราส่งให้ได้
ครับ
นี่นะครับผมอ่ะ ร้านนะครับ
ร้านร้านอยู่ตรงไหนครับ
ก็จะอยู่ที่ตลาดกรีนโซนนะครับผมอยู่ที่โคกสูงนะครับผม
ครับ
ก็อยู่ที่โคราชเนี่ยแหละครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็หรือมาทำธุระที่โคราชนะครับอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมเจหรือว่าไปเยี่ยมชมตลาดนะครับผมก็สามารถทักสอบถามเจได้ก่อนเจก็จะ ส่ง location หรือว่าแชร์ location ให้นะครับผมจะได้ไปร้านถูกเนาะ
ครับ
เพราะเป็นตลาดเปิดใหม่ยังมีหลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่ถึงเดือนเองครับผม
ครับ
อ่าสำหรับไซด่างนะครับผมต้นนี้เนาะด่างสวยๆแบบนี้เลยก็ อยู่ที่ราคาสามสิบบาทเช่นกันครับ
อืมราคาดีมากเลยนะครับคือต้นต้นใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่ครับสามสิบบาท ครับผม นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาที่โซน อ่าสามสิบบาทกันต่อดีกว่าสามสิบบาทกันต่อนะครับผมอ่ะเป็นไม้ดอกน่ารักน่ารักอันนี้ บางคนบอกว่าเป็นเดซี่แต่ไม่ใช่นะครับ พื้นดอกน้องนะครับกลีบดอกน้องจะมีความเป็นสีม่วงอ่อนๆเป็นแบบม่วงพาสเทลนะครับผม
สวยมากเลยนะครับดอกน่ารักดี
อยู่ในกระถางหกนิ้วนะครับผมอันนี้เป็นไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเมื่อกี้ก็ลืมบอกนะอันนี้น้องสนหอมสนไร้ยุงตัวนี้ก็แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไซด่างก็แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่แนะนำให้เลี้ยงในบ้านนะครับใบร่วงทันทีเลยสองวันรู้เรื่องใบเหลืองร่วงเลย
ครับ
อ่ะอย่างอันนี้ก็เป็นไม้แดดเหมือนกันครับน้องชื่อว่ามาการเร็ตนะครับผมนี่ดอกสวยๆแบบนี้เลย กระถางหกนิ้วก็อยู่ที่ราคาสามสิบบาทครับเลี้ยงแดดนะครับผมนี่ แล้วก็มาที่อีกตัวหนึ่งที่มีแบบสีสันแบบ จัดจ้านชัดเจนมากครับ นี่กระถางหกนิ้วนะครับน้องชื่อว่าดาวกระจายนะครับ นี่น้องจะมีความเป็นสีส้มสวยๆแบบนี้เลย นี่กำลังเป็นตุ่มดอกออกดอกดอกหลายดอกเลยนะครับนี่ อันนี้ก็อยู่ที่สามสิบบาทเช่นกันครับนี่
สวยมากเลยครับ
ใช่ครับสีเขาสวยนะครับเห็นกลางคืนนี้เขาเขาก็เด่นนะครับผมนี่สวยมาก
อันนี้เมล็ดเขาน่าจะขยายพันธุ์ต่อได้นะไหมครับ
ได้ครับก็คือถ้าสมมติเขาร่วงหรือว่าเมล็ดในเนี่ยครับก็โรยในในในกระถางนี้ได้เลย
อืมซื้อต้นเดียวคือคุ้มเลยนะครับ
หรือไม่งั้นก็ไปเพาะใส่ถุงก็ได้แล้ว
ครับ
อบไว้ก็ได้นะครับผม นี่ก็คือเป็นวิธีการที่แบบว่าพอเขาร่วงโรยอ่ะเราก็ได้จำนวนเขาเราได้ต้นใหม่เขาด้วย
ครับ
นี่อ่ะแล้วก็มาที่ทางนี้ต่อ
ต่อไปเลยครับ
อ่ะเป็นไม้ ด่างอีกหนึ่งตัวจะเป็นไม้ด่างไม้แดดนะครับผมนี่ น้องชื่อว่าบางคนก็เรียกสาลิกาด่างบางคนก็หัวใจเศรษฐีหรือหัวใจด่างก็แล้วแต่ชื่อเลยเนาะอันนี้ก็อยู่ที่สามสิบบาทนะครับผมด่างสวยๆแบบนี้เลยถือว่าต้นใหญ่นะครับนี่
ครับ ใหญ่มากนะครับแล้วก็สวยด้วยครับ
ใช่ครับนี่ สามสิบบาทเท่านั้นครับผมนี่ อ่า นี่ครับแล้วก็จะมีน้องแพงพวยครับผมนี่กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแพงพวยตอนนี้จะเหลืออยู่สองสีนะครับผมเป็นสีม่วงกับสีแดงแบบนี้นะกระถางใหญ่ๆเลยแพงพวยต้นสูงนะครับเทียบกับตัวเจนะนี่กระถางหกนิ้วอ่ะ
สวย
อันนี้ก็อยู่ที่สามสิบบาทนะครับเลี้ยงแดดนะครับผม
โอ้ราคาดีมากเลยครับตอนนี้มีจำนวนไหมครับ
นี่ อันนี้ต้องรอเป็นรอบครับ
ครับ
แพงพวยต้องรอเป็นรอบจริงๆบางทีมารอบเดียวแต่เป็นสีเดียวอะไรเงี้ยครับเผื่อหลายๆคนอยากจะได้แบบ
ครับ
สามสีสี่สีขากันอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ต้องรอรอบหน่อย
ครับ
ครับผมไม้พวกนี้จะมาเป็นรอบครับผม
ตอนนี้มีสีม่วงแล้วก็สี
มีจอกเป็นสีชมพูอะครับอันนี้สีชมพูม่วงสวยๆแบบนี้เลย
อันนี้ สวยมากเลยครับ
ใช่ครับผมอ่ะแล้วก็มาที่ตัวนี้ต่อ น่ารักน่ารัก <laughs> น้องก็คือบานชื่นน้องจะเป็นบานชื่นสีส้ม ไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้ก็สามสิบบาท
ตัวนี้ดูแลง่ายไหมครับ
นี่ ดูแลง่ายมากครับถ้า ถ้าเกิดว่าเอาไปประดับหน้าบ้านวางไว้บนปูนนะครับถ้าแดดร้อนจัดๆแนะนำให้รดน้ำเช้าเย็นดีกว่าเช้าคือช่วงเช้าแบบ ตีห้าหกโมงหรือเจ็ดโมงเงี้ยได้อยู่แต่ไม่ เช้าเช้าแบบว่า เก้าโมงสิบโมงแดดแรงๆเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ครับ
ถ้ารดคือรดเช้าดีที่สุดจะเป็นต้นไม้ทุกต้นรดน้ำช่วงเช้าเนี่ยประมาณเนี้ยดีที่สุด ประมาณหกโมงเจ็ดโมงตีห้าเนี่ยผมว่าดีที่สุดอันนี้ก็จะเป็นสีส้มครับอยู่ที่สามสิบบาทบานชื่นเราจะมีอยู่หลายสีนะครับผม
โอ้
นี่
อันนี้อีก
จริงๆก็มีสีขาวด้วย
โอ้อันนี้สวยมากเลยครับ
เนี่ยครับ สีเหลืองก็สวยอันนี้สีน้องจะออกเป็นสีชมพูเข้ม
ครับ
นี่
ชมพูบานเย็นไหมครับตัวนี้เรียกบานเย็นไหมครับ
บานก็เขาจะเข้มกว่าบานเย็นเนาะสีนี้อ่ะ
ครับ
อันนี้ก็สามสิบบาทครับสีเหลืองก็สวย
สวยมากเลยครับ
บางกระถางก็จะมีสองต้นที่เป็นคนละสีก็มีนะสีเหลืองเขาก็สวย นี่นะครับสามสิบบาทเช่นกันครับ
ตัวนี้เขามีเมล็ดไหมครับ
อ่ามีครับเหมือนกันครับนี่ ดอกครับรอรอแห้ง
อ๋อเขาก็จะ ครับ
โรยเหมือนกัน
แล้วก็ขยายพันธุ์ได้นะครับ
ใช่ครับผมนี่อ่าเนี่ยอย่างกระถางวางกระถางเนี่ยแต่ผมชอบส่วนตัวชอบสีขาวเขาดูแบบ
สวยมากเลยครับ สีขาวก็สวยนะครับ
ขาวสะอาดขาวสวย
ใช่ใช่ครับสวยมากเลยครับ
นี่ สามสิบบาทเช่นกันครับผมนี่
ราคาดีมากเลยครับ
ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาที่สาม
อ่าต่อไปเลยครับ
สามสิบต่อเพราะราคาสามสิบบาทนี่คือจะมีเยอะอยู่พี่นี่
มาต้นทางนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ให้ระวังไฟ นี่แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ โมกอันนี้เป็นโมกแคระนะครับ เป็นโมกแคระเวียดนามซึ่งมีกลิ่นหอมเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
พอดีเนี่ยนี่ดอกเขาจะเป็นดอกเล็กๆแบบนี้ดอกเขาร่วงไปแล้วนะครับนี่ แต่เขาก็ออกดอกตลอดนะครับอันนี้จัดเป็นอารมณ์บอนไซได้เลยนะครับผมอยู่ในไซส์กระถางหกนิ้วนะสำหรับโมกแคระเวียดนามนะครับผมอันนี้นะก็อยู่ที่ราคาสามสิบบาทเช่นกันนะครับผม
โอ้ราคาดีมากเลยครับต้นใหญ่ต้นโตเลยนะครับถ้าเอาไปทำบอนไซได้นะครับ
นี่ใช่ครับ ใช่ครับ สวยนะครับเขาจะเป็นเขาไม่ได้เป็นอารมณ์เป็นแบบไม้ตั้งตรงขึ้นนะเขาจะเป็น
ครับ
แผ่ออกด้านข้างเดี๋ยวเจให้ดูอ่ะ เห็นไหมเขาจะแผ่ออกด้านข้างเขาไม่ได้เป็นลู่ตรงแบบนี้นะครับผมเขาจะเป็นแบบแผ่ออกข้างๆแนะนะอันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นโมกแคระเวียดนามถ้าเป็นโมกไทยหรือโมกลาที่เป็นโมกหอมเขาจะเป็นลำต้นตรงขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งเจก็มีนะเดี๋ยวเจพาไปดูเนาะอันนี้ดูนี่ก่อนที่สามราคาสามสิบบาทเนาะอันนี้ก็สามสิบบาทครับผมนี่อ่ะ
ราคาดีมากเลยครับ
แล้วก็จะมีนี่นะครับนี่
โอ้ตัวนี้ก็สวยครับ
เป็น พุทธพิชยาอันนี้น้องออกดอกต่อออกดอกตลอดเลยแนะนำนะแดดจัดๆนี่คือออกดอกดีมาก
อืมสวยมากเลยครับ
ใช่นี่เขาแบบ
ต้นใหญ่อยู่นะครับ
ต้นใหญ่นะครับนี่เทียบกับตัวเจเจสูงอยู่เมตรเจ็ดสิบอะครับเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับเนี่ยอ่ะ
โอ้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่นะครับแล้วน้องออกดอกตลอดนะครับผม นี่ สีขาวอันนี้น้องไม่มีกลิ่นหอมนะครับผมหลายๆคนเข้าใจว่าน้องมีกลิ่นแต่น้องไม่มีกลิ่นนะครับผม
ครับ ครับ
อันนี้ก็สามสิบบาทต้นใหญ่ๆแบบนี้
ราคาดีมาก
อ่า โอเคครับเรามาที่นี่ต่อพี่ก๊อตอันนี้ใบเงินหรือใบทอง
ใบทองไหมครับตัวนี้
ใบเงินอ่ะ
ใบเงิน
อันนี้ก็จะเป็นตระกูลเนี่ยครับที่เป็นเขาเรียกว่าบางคนก็เรียกสามกษัตริย์
ครับ
บางคนก็ใบนาค
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นใบเงิน ก็คือพื้นใบกับก้านเขาจะออกเงินเงินก็ดูแบบเนี้ยครับผมเขาจะออกสีเงิน เขาก็จะมีใบทองเหมือนกันแต่ว่าใบทองเขาจะออกสีเหลือง
อ๋อใช่ใช่ใบทองสีสวยเหมือนกันนะครับ
ใช่ อ่าบางคนก็แบบ เขาเขาดูยังไงเขาดูสวยยังไงหรอเขาก็จะดูสวยที่ลายใบครับ จะเป็นสีนาคแบบนี้เลยที่ลายใบ อ่าอันนี้นะครับในความเชื่อนะเขามีประโยชน์ด้วยนะทุกคนในความเชื่อนะครับสำหรับแบบว่าใครนะครับที่แบบ อ่า มีเพื่อนที่แบบกำลังจะแต่งงานหรือว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่เงี้ยเราสามารถเอาเนี้ยไปแบ่งให้เพื่อนได้เอาไปแบ่งให้เพื่อทำอะไรก็คือเอาไปลองพาน
ครับ
พานแบบพานน้ำมนต์ลงในขันน้ำมนต์ก็ได้เอาปะพรมน้ำมนต์ก็ได้การนี้
อืมครับ
หรือถ้าเกิดว่าเราจะไปลองพานไหว้พระประดับไหว้พระนี่ก็ได้นะครับผมอันเนี้ยคือเขานิยมกันในงานมงคลมากนะครับผมสำหรับใบใบหน้ากับใบเงินเนี่ยครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ต้นละสามสิบบาท
ครับใครยังไม่มีนะครับ
นี่นะครับผม
เอฟได้เลยนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ทักเลยนะครับราคาดีมากเลยครับ
จัดเลยครับผม ได้ครับผมอ่าแล้วก็มีต้นใหญ่นะครับผมสำหรับ ใบนาคนี่คือแปดนิ้วไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยผมบอกเลยว่าต้นใหญ่มาก
โอ้โห ต้นนี้ก็คือไปปลูกแล้วก็คือโตเลยนะครับ
ใช่ครับเนี่ยผมให้ดูลายใบเขาจะสวยแบบนี้เลยอ่ะให้เนี่ยครับลายใบเขาสวยนะครับเป็นแบบนี้เลย
ต้นใหญ่มาก อ่าสวยมากครับ
นี่ ใช่ครับนี่แล้วต้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ นี่แปดนิ้วนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ราคาแปดสิบห้าบาทไซส์เนี้ยจะมีน้อย ถ้าเป็นไซส์แบบเนี้ยจะมีเยอะครับผมเพราะไซส์ใหญ่เนี่ย คือจะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับ นี่
ครับ
ถ้าสมมติอยากทำจำนวนหรอทำได้ ถ้าเกิดแบบอยากเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านข้างๆได้ ถ้าเราไม่เสียดายนะครับ เราตัดแล้วชำน้ำก่อนก็ได้พอเขามีรากใส่กระถางใส่ดิน อย่างนั้นก็ได้นะครับ ผม อันนี้คือชำติดง่ายนะครับ ผม อันนี้ต้นใหญ่ๆก็แปดสิบบาทพอครับ
ราคาดีมากนะครับมีสองกระถางนะครับ
ครับผม
ที่เอามาวันนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมจะมีอยู่ประมาณห้าถึงหกกระถางแค่นี้ครับสำหรับไซส์นี้นะครับ
ครับ
ผมที่อยู่ร้าน อ่า แล้วก็มาที่นี่ครับ จันทองหรือพัดบกทองครับ ผม อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคากระถางละร้อยพอครับ อ่า ปกติขายร้อยยี่สิบเนาะเอาวันนี้เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยพอ
โอ้โหราคาดีมากเลยครับ
นี่
สวยด้วยนะครับ
ใช่ครับ อันนี้อยู่ไซส์หกนิ้วครับผมนี่อ่ะสวยๆแบบนี้เลยครับ อันนี้หนึ่งร้อยบาท อ่ะแล้วก็มาที่ตัวนี้น้องคืออโกนิมาหลักทรัพย์ นี่
ชื่อมงคลด้วยนะครับตัวนี้
นี่นะครับใช่ครับ ก้านก็สวย ก้านชมพูแบบนี้เลย นี่ กระถางละหกสิบบาทเท่านั้นครับ หลักทรัพย์
ราคาดีมากเลยครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
นี่ ใช่ครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยครับผมอ่ะเดี๋ยววนมาทางด้านนี้ต่อครับผม เดี๋ยววนมาทางด้านนี้ต่อเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีไม้ที่เป็นไม้แบบว่า standard เป็นไม้พื้นฐานเลยครับ ที่เป็นแบบว่าไม้ฟอกอากาศในห้องนอนเนาะ
ครับ
ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ที่เป็นยางอินเดียนะ จะมีเป็นยางอินเดียด่างขาว
ครับ
กับยางอินเดียดำธรรมดา
สวยมากเลยนะครับ
นี่อ่าเดี๋ยวเจให้ดูก่อนเนาะสำหรับยางอินเดียด่างขาว
ใบใหญ่มากครับ
สวยๆแบบนี้เลยนี่ เอาไปประดับห้องนอน ห้องนั่งเล่นโต๊ะทำงาน เลี้ยงภายในบ้านได้นะครับผม แต่แนะนำนะ แล้วก็ย้ำเลยครับว่า ไม่แนะนำให้เลี้ยงแบบว่าห้องปิดที่แบบห้องปิดมืดเลย ไม่มีหน้าต่างไม่มีแสงนี่ เลี้ยงต้นไม้ต้นอะไรก็ไม่รอดนะครับผมนี่
ครับ ต้องมีแสงด้วย
แนะนำให้ต้องให้เขามีแสงดีที่สุดต้นไม้เขาจะชอบ
ครับ
อ่า อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาท ใบกระถางสวยๆแบบนี้ไปเลย เอาหินโรยให้ด้วยได้หินไปด้วย
คือพร้อมพร้อมตั้งเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย
พร้อมเลยครับไม่ต้องหากระถางเปลี่ยนสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสวยๆแบบนี้เลย นี่ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นต้นสีต้นยางอินเดียดำไซส์นี้นะ
ครับ
นี่
ตัวนี้ส่งได้ใช่ไหมครับ
ส่งได้ครับ แต่ว่าไม่ได้ส่งทั้งกระถางนี้นะ
ได้นะครับ
เพราะว่าใบเขาใหญ่แล้วก็เสี่ยงที่เขาจะแตกถ้าเกิดว่าส่ง
ครับ
อันนี้ไซส์นี้นะ
ตัวนี้
ก็อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท
โหราคาดีมากครับใบใหญ่
นี่ยางอินเดียดำนะครับใบใหญ่
ใบใหญ่มากเลยนะครับ
แล้วเขาไม่ทิ้งใบด้วยนะครับ ใบชูขึ้นด้วย ฟอร์มดีนะครับ ปกติบางคนเลี้ยงนี่คือแบบว่าเหลือครึ่งต้น หรือว่าเหลือแค่ยอดใบเขา
ใช่ใช่ครับ ใบชอบร่วงครับตัวนี้
ใช่ครับ เลี้ยงร่มลำไรอะครับ ไม่ต้องแบบไปทำอะไรกับเขามาก ร่มลำไรปล่อยเขาทิ้งทิ้งไว้ครับ นี่ก็ดีที่สุด ใช่ร่มมากรากเป็นเชื้อราเพราะว่า บางทีเรารดน้ำอะครับรดน้ำไม่ได้ดูก็คือว่า เราเราเราเขาเรียกอะไรเราไม่ได้รดน้ำแบบเบรกมือหรือยั้งมือก็คือรดแบบแฉะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยู่ในร่มไปเนี่ยเป็นเชื้อราแน่นอนผมบอกเลยเพราะว่าเขาไม่ได้แสงไม่ได้อากาศที่มันถ่ายเทได้สะดวก ก็ทำให้เป็นเชื้อราได้ง่ายครับผม อันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบอ่าแล้วก็เป็นไม้มงคลอีกหนึ่งตัวนะครับผมจะเป็นตัวนี้
ครับ
นี่สวยๆแบบนี้เลย
โอ้ใบสวยมากเลยครับตัวนี้
ใช่ครับผมนี่อันนี้มีอยู่ หนึ่งสองสามสี่กระถางนะครับผมมีอยู่สี่กระถางเนาะ อ่ะสำหรับตัวนี้นะใส่กระถางขาวๆสวยๆไปเลย ขอแค่หาจานรองพอแต่ว่าตัวเนี้ย หลายๆคนบอกว่าเลี้ยงคล้าเลี้ยงยากก็มีส่วนนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคล้าเขาจะชอบดินกับชื้น
ครับ
สามารถเลี้ยงน้ำได้เลยนะครับผมแต่เลี้ยงน้ำแบบว่าปริ่มๆไม่ใช่แบบน้ำขังจนแบบ ขังท่วมกระถางจนแบบนั้นไม่แนะนำ
อ๋อแบบลองลองกระถางลองจานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับลองจานแบบว่าลดให้เขาแบบปริ่มๆได้เลยไม่ต้องแบบว่าจนจนขังเยอะ
ตัวนี้แดดประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จริงๆหรอครับไม่ให้แดดเลยดีกว่า
อืม
ค่อนข้างที่จะล่ม
อ่ะ ครับ
ค่อนข้างที่จะล่มเลยถามว่าล่มลำไรในโรงเรือนได้ไหมได้ครับแต่ว่าเขาจริงๆเขาจะชอบล่มเลย อ่าลายใบเขาจะสวยๆแบบนี้เลยเขาชื่อว่า คล้าขุนแผน
สวยมากเลยนะครับ
นะครับผมนี่ลายใบเขาสวยนะครับผมหลังใบก็แดงๆแบบนี้เลยนี่ อันนี้ก็เป็นตระกูลไม้มงคลนะครับผมใครปลูกแล้วนะครับเชื่อกันว่ามีเสน่ห์เมตตามหานิยมเนาะอันนี้ก็อยู่ที่กระถางละแปดสิบ แปดสิบเก้าบาท
ครับราคาดีมากเลยนะครับ
นี่ เลขสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ นี่ชื่อสวยมีเสน่ห์นะครับผมสำหรับต้นนี้เนาะอ่ะ แล้วก็มาที่ไม้หอมอีกหนึ่งตัวคือตอนเนี้ย ชอบไม้หอมมากไม้ดอกหอมอันนี้น้องก็เป็น แก้วอินโดหรือแก้วแคระ
โอ้น่ารัก
ย้ำนะครับผมว่าเป็นแก้วแก้วแคระไม่ใช่แก้วสูง
โอ้หอมจริงๆครับผมขนาดผมหอมครับหอมมาก
หอมไหมครับ <laughs> ได้กลิ่นหอม จริงๆน้องจะออกดอกตลอดนะครับผมเนี่ยตุ่มดอกกำลังจะออกนะครับผมพอดีดอกที่เขาออกมาแล้วเขาร่วงลงเนี่ยครับเขาร่วงลงแต่ตอนนี้เขากำลังจะออกดอกอีกเยอะเนาะนี่เอาไปจัดเป็นทรงบอนไซสวยๆแล้วซึ่งตัวเนี้ย แนะนำให้เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ครับ
ถ้าอยากให้ดมกลิ่นหอมจริงๆอ่ะแนะนำอย่างหน้าบ้านเวลากลางคืนให้ลมพัดเข้าบ้านเขาจะได้กลิ่นหอม
อืมครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
สำหรับแก้วอินโดหรือแก้วแคระนะครับผมนี่
น่ารักมากเลยครับ
นี่ ใช่ครับเป็นไม้ดอกสวยและกลิ่นหอมนี่
ดอกก็น่ารัก
อ่ะแล้วก็มีอ่ะนี่สายภูชอบภูนะครับผมอ่ะ นี่จะมีสองตัวนะครับผมเป็นพลูแอปเปิลกระถางไซส์สี่นิ้วนะครับผมแล้วก็พลูงาช้าง
มีสองภู นะครับ ครับ
กระถางละสามสิบห้าบาทอันนี้มีจำนวนเยอะเลยใครรับเยอะก็มีราคาส่งให้นะอันนี้
ราคาดีมากเลยนะครับ
นี่ พลูแอปเปิลสามสิบห้าบาทพลูงาช้างสามสิบห้าบาท ครับผมเนี่ยอ่ะ
สามต้นร้อยรวม
สามต้นร้อยไปเลย
ครับรวมได้ใช่ไหมครับ
รวมได้ครับให้สามต้นร้อยไปเลยนะ
ราคาดีมากเลยนะครับ
นี่อ่ะ ครับผม
ใครยังไม่มีเก็บได้เลยนะครับราคาดีแล้วนะครับ
เก็บได้นะครับผมอ่าแล้วก็กุหลาบดอกสีขาวเนาะ
โอ้
อันนี้กุหลาบดอกสีขาวสวย
สวยมากเลยครับ
ใช่ครับผมให้เขาจับโฟกัสก่อนเนาะว่าดีแสงเขาเยอะ
แสงเยอะ
อ่าอันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทกุหลาบดอกสีขาว
ยังไงถ้าถ้าต้นไหนไม่ชัดเจนก็ทักหาพ่อค้าได้นะครับ เดี๋ยวพ่อค้าถ่ายให้ดูใหม่นะครับ
ครับผม อ่าแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวเขาเห็นไหมครับเขาว่าเขาเตี้ยกว่า อันนี้เขาเตี้ยกว่านะครับผมอันนี้เขาคือกุหลาบแคระ
อืมครับ
ดอกสีแดง
สีสดมากเลยนะครับ
ใช่ครับเขาต้นเตี้ยเป็นกุหลาบแคระนะครับเลี้ยงมานานแล้วนะได้แค่นี้เอง อันเนี้ยเขาจะมีราคาหน่อยนะครับผมสำหรับกุหลาบแคระเนาะอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็มีพลูงาช้างกอดกๆแบบนี้เลย นี่ พลูงาช้างกอดกๆแบบนี้เลยกระถางหกนิ้วเนาะอยู่ที่ราคา ห้าสิบบาท อ่านี่ นี่นะครับผมอ่าแล้วก็มาดูโซนทางด้านนี้นะครับอ่าเป็นตัวท้ายๆหน่อยเนาะอ่าเป็นตัวท้ายๆหน่อย เมื่อกี้ลืมเมื่อกี้ลืมขึ้นตัวนี้ให้
ครับ
อ่าอันนี้น้องคือ ส้มจี๊ดด่างจริงๆแล้วถ้าน้องออกดอกน้องจะหอมมากเลย
อืมมีลูกแล้วนะครับ
อันนี้เป็นไม้มง มีลูกนะครับผมซึ่งลูกกระด่างเนาะนี่
ครับ ลูกก็สวยนะครับด่างสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ครับผมต้นใหญ่ๆเนาะอันนี้ไซส์สิบนิ้วเลยนะอันนี้ไซส์ใหญ่สิบนิ้ว
ครับ
อันนี้เป็นไม้มงคลนะครับผมยิ่งคนจีนนี่ยิ่งชอบมากเลยเพราะว่าเขามีความเชื่อกันว่าถ้าเกิด ได้ปลูก ได้ปลูกส้มหน้าบ้านอะไรเงี้ยด้วยความที่เป็นสีทองอะครับผมพี่ก๊อต ดูให้พี่เจมส์หน่อยด้วยความที่เป็นแบบ สีทองหรือสีอะไรที่เป็นสีส้มมงคลเนี่ยเขาจะชอบมากคนจีน
ครับ
อ่ะสำหรับกระถางนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอ้ราคาดีมากเลยครับ
ต้นใหญ่ด้วย <laughs> นี่
แล้วด่างด้วยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็กระถางใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่ครับส้มจี๊ดด่างหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผมบอกเลยว่าตอนออกดอกเขาหอมแบบหอมมากไม่หอมยินดีคืนเงินเหมือนกันครับอันนี้
ครับ โอ้
แบบหอมแบบหอมมาก
ต้องจัดแล้วนะครับใครยังไม่มีนะครับ
ต้องจัดครับ อ่าแล้วก็มีน้องเฟื่องฟ้านี่
เครื่องฟ้าสวยน่ารัก
น้องจะออกเป็นแบบ สีแบบ สีส้มๆก็ไม่เชิงออกส้มๆเหลืองๆก็ไม่เชิงนะครับผมออกโอรสอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยสามสิบห้าบาทครับผม
ครับ
นี่สวยๆแบบนี้เลย อ่า
ราคาดีมากเลยนะครับ
ครับนี่อ่า
ตัวนี้สีอะไรครับ
อันนี้เอาจะออกสีชมพูอ่อนครับจริงๆเดี๋ยวก็กัดเป็นสีชมพูเข้ม
ครับ
ครับผม
เพิ่งออกนะครับ ฟอร์มดีๆเลยนะครับ
ครับผม อ่าแล้วก็ไม้มงคลอีกหนึ่งตัวครับผมอันนี้เขาสวยมาก
นี่แนะนำตัวนี้เลยสวยมากครับ
นี่ นี่นี่ เนี่ยเริ่มยิ่งดึกๆเขาจะเริ่มส่งกลิ่นหอมอ่อนๆออกมาไม่ได้หอมแรงนะครับเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆที่เราต้องเข้าไปดมถึงจะได้กลิ่น
ครับ ครับ
แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าลมพัด หนักๆเนี่ยก็ได้กลิ่นอยู่ อันนี้เขาชื่อว่ามังกรคาบแก้วครับผม
ครับ
ลักษณะเขาจะมีดอกซ้อนดอกเนาะเขาจะมีดอกกลีบนอกที่เป็นสีขาวแล้วก็ดอกด้านในที่เป็นสีแดง
ครับ
สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้จริงๆอ่ะมีสองไซส์อยากให้ดูอีกไซส์หนึ่งแต่ว่าลูกค้าเอาไปแล้วเหมือนกัน
โอ้อยู่ที่ร้านยังมีอยู่ไหมครับไซส์ใหญ่
ก็ ไซส์ใหญ่จะเหลือแค่ต้นเดียว
ต้นเดียวนะครับที่ใครยังตามหานะครับ
เหลือต้นเดียวแล้วครับ
ที่อ่าก็จะมีลูกค้านะครับ ที่ทักมาหาผมด้วย
ครับ
นะครับ ที่อยากได้ต้นนี้นะครับ มังกรคาบแก้วนะครับ
ครับผม
ถ้าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อหาอ่าพี่เจได้เลยนะครับ
ครับผม อ่าสวยๆแบบนี้เลยเนาะนี่กระถางละหกสิบบาทเท่านั้นทุกคน
ราคาดีมากเลยครับ
ออกดอกตลอดนะครับผมเจ๊บอกเลยเป็นไม้เลื้อยนะครับย้ำนะครับใครมีเป็นเสาเสาโรงเรือนเสาบ้านหรือว่าเป็นรั้วบ้านสวยๆเนี่ย
ครับ
ให้เขาขึ้นเนี่ยโอ้โหอยากบอกว่าสวยงามมากๆทุกคน
ถ้าไม่ให้เลื้อยได้ไหมครับ
ไม่ให้เลื้อยบังคับต้นหรอครับ
ครับ
ไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าเกิดเราเราไม่ให้เขามีอะไรที่ก่อเงี้ยเขาเป็นไม้ที่ก้านอ่อนเขาไม่ได้เป็นไม้ที่ลำต้นแข็งแรง
อืมครับ
คือซึ่งเขาต้องต้นใหญ่จริงครับเขาถึงจะตั้งได้แต่ก็ ผมบอกได้เลยว่าไม่นานเพราะว่าเขาจะต้องเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆเป็นไม้ที่แทงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาอ่อนลง ไม่แนะนำครับอย่างน้อยต้องมีหลัก
อ๋อครับ
หรือเสาหรืออะไรให้เขาก่อให้เขาเลื้อยดีที่สุดครับ ก็อยู่ที่หกสิบบาทเนาะมังกรครับแก้วสวยๆแบบนี้เลยอ่า
สวยมากเลยครับมีหลายกระถางนะครับ
อันนี้มีจำนวนเยอะครับมีจำนวนเยอะอย่างนี้ก็สวยนะครับเจบอกเลยนี่
เนี่ยผมชอบแบบว่าเขามีแรงๆสีแดง
ใช่ครับสมชื่อเลยมังกรครับแก้ว นี่ แล้วก็นี่ภูแอปเปิลนี่ใหญ่ๆไปเลย
ๆเปิลไซส์ใหญ่ใบสวยไม่มีตำหนิเลยนะครับ
ใบใหญ่มาก ใช่แล้วผมให้ดู
อ๋อ
<laughs> จริงๆต้องเลื้อยแต่ว่าเจไม่ได้ทำเลื้อยขึ้นไงไม่ได้ต่อเสาก็เลยให้ห้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว แสดงว่าเขาสามารถโค้งขึ้นได้อีกรอบนะครับ
ใช่ครับแล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเจจับเขาขึ้นนะ เพอเผอใบเท่าฝ่ามือเจแหละ
ครับ
เจบอกเลี้ยวใบใหญ่มากแล้วสวยนะอันนี้เอาไปร้อยเก้าสิบบาทไซส์แปดนิ้ว
ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับสวยมาก
ลายสวยด้วยนี่ บางคนบางคนปลูกลายหลุดนะ ภูแอปเปิลน่ะจะเขียวเลยเขียวคือเขียว
ครับ ใช่ครับใช่ครับจริงๆอันนี้ผมเคยทำปลูกมาแล้วแล้วบางต้นก็เขียวนะครับ
นี่ อ่า ครับผมอ่าแล้วก็มีอโกนิมานะตัวนี้จะเป็น เอ่อลัคกี้หรือน้องโชคดีเนาะ
ครับ
กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพออ่ะ
โอ้ต้นใหญ่ๆเลยนะครับกระถางไซส์แปดนิ้วนะครับ
เลือกได้เลย ยังเป็นอโกนิมาที่มีราคาอยู่นะครับผมอ่าแต่ว่าอันนี้ทำเอง <laughs> แบ่งปันให้
โอ้ราคาดีมากเลยครับมีสองกระถางนะครับ
อ่า ใช่ครับเลือกได้เลย
อันนี้ใบสวยมากครับราคาเดียวกันไหมครับ
ใช่ครับ เดียวกันครับให้ราคาเดียวกันเลยจริงๆตัวนี้ต้องร้อยเก้าสิบแต่จะให้ราคาเดียวกันไปเลย
โอ้ราคาดีมากเลยครับ
ครับผมอ่ะเรามาปิดท้ายที่ต้นนี้ นี่เราปิดท้ายที่ต้นนี้นะครับผมนี่
ครับ
อ่ะ
ต้นโมกนะครับ
โมกนะครับอันนี้โมกลาหรือโมกบ้านหรือโมกหอมที่เรียกกัน อันเนี้ยทุกคนที่เจบอกเนาะเขาจะเป็นโมกไทย ลำต้นอ่ะไม่ได้เหมือนโมกเวียดนามไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนโมกแคะไม่ได้เหมือนตัวนั้นนะนี่ เขาจะเป็นลำต้นตรงแบบนี้
ครับ
อันนี้เหมาะมากใครอยากเอาไปทำเป็นรั้ว แล้วเป็นรั้วที่ออกดอกตลอดแล้วมีกลิ่นหอมอันนี้พี่ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นครับ
เนี่ยกลิ่นเขาหอมเนาะแล้วถามว่ากระถางใหญ่ด้วย
แล้วก็ดอกดอกสวยมากอะ
ดอกเขาจะห้อย เขาจะห้อยเนาะเป็นพวง
นี่นะครับใหญ่มากครับ
นี่อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูใกล้ๆก็ได้ครับ นี่ ให้ดูใกล้ๆเนี่ยดอกเขาจะห้อยเป็นพวงห้อยลงแบบนี้ครับห้อยตกลงแบบนี้เนาะเวลาเขาออกดอกเต็มต้นเขาสวยมากเนี่ยขนาดเจเจอยู่เหนือลม เอเจอยู่ใต้ลมนี่ยังได้กลิ่นหอมเลยเนาะ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยอ่ะก็อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาททุกคน
โอ้ราคาดีมากเลยนะครับต้นต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับผม อันนี้ก็มีจำนวนเหมือนกันนะครับผมอ่ะอย่างที่เจย้ำเนาะต้นนี้ถ้าเกิดว่าใครสั่งโมก สั่งโมกเนี้ย เจแนะนำอ่ะสั่งสองต้นขั้นต่ำสองต้นดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าส่งกล่องอ่ะค่าส่งอ่ะกล่องกล่องแน่ๆแล้วทุกคนค่ากล่องอ่ะห้าสิบบาทเฉพาะค่ากล่องนะยังไม่รวมค่าส่งค่ากล่องห้าสิบบาทถ้าค่าส่งกล่องก็น่าจะประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
ครับ ครับ
อันนี้คือเจจะคิดค่าส่งตามจริงคือส่งแล้วเจจะถ่ายสลิปให้ดูว่าค่าส่งเท่าไหร่
ครับ
แล้วคือค่อยโอนให้เจทีหลังเนาะก็คือจะได้แฟร์กับเจแล้วก็ลูกค้าเพราะว่าอันนี้ขอพูดเลยว่าบางทีเราส่งต้นไม้เงี้ยพี่บางทีแบบเจคิดร้อยหนึ่งเงี้ย
ครับ
แต่ถามว่าค่าส่งร้อยห้าสิบ
ครับ
แล้วก็โดนค่ากล่องเขาอีกซึ่งเข้าเนื้อเจแบบประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยเลยบางที
จริงครับผมโดนประจำเป็นเหมือนเหมือนกันครับ
ใช่เป็นเหมือนกันไหม ใช่อันนี้เจต้องขอแจ้งไว้ก่อนเนาะอาจจะได้แบบเป็นธรรมกับกันทั้งคู่เนาะว่าแบบเผื่อบางทีเราส่งไม่ถึงอะไรเงี้ยเนาะอ่ะ
ครับ
ต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยเอาไปเลยที่เจ็ดสิบเก้าบาท
ถ้าใครสะดวกมารับที่ร้านก็ก็ได้นะครับถ้าใครอยู่แถวแถวโคราชหรืออยู่
ได้ครับผมมีจำนวนให้ครับ แนะนำนะปลูกเป็นเนี่ยเนี่ยพี่เรามีรั้วบ้านนะข้างบ้านเนี่ยปลูกเป็นรั้วเป็นแนวเนี่ยได้กลิ่นหอมแล้วก็มีประโยชน์แบบกลิ่นหอมดีจริงๆพี่พอเขาสูงง่ายมากพี่ตัดตัดแค่นั้นพอตัดแล้วข้อดีคืออะไรรู้ไหมเขาจะออกดอกที่เร็วขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นถ้าเกิดว่าตัด
ครับ ครับ ครับ
ครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอ๋อลืมลืมลืมชวนชมดอกสวยๆอ่ะ
เอ่ออันนี้ด้วยเหลือต้น <laughs> ต้น เพราะว่าห้ามพลาดเลยครับตัวนี้
ใครชอบใครชอบ
สวยมากครับ
เจชอบนะเขาจะมีเอ่อกลีบดอกจะมีความเป็นครีมครีมเหลืองๆเป็นสีวานิลาอ่ะสีวานิลาดีกว่า
ครับ สวยมากเลยครับ
เป็นแบบเป็นสีแบบเหมือนไอศครีมวานิลาแล้วก็จะมีสีชมพูนะครับที่ปลายปลายกลีบเขาอย่างนี้เป็นเส้นเข้าไปอันนี้ทรงสวยนะครับกำลังจะออกดอกเยอะอันนี้สำหรับคนที่ชอบชวนชมแบบว่าออกออกออกดอกออกสีสวยๆแนะนำตัวนี้เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอ้ราคาดีมากเลยนะครับ แล้วดอกดอกสวยด้วยนะครับ
ไม่ต้องรดน้ำบ่อยเนาะ อันนี้จริงๆอ่ะสองวันรดน้ำครั้ง
ครับ
แล้วเวลารดอย่าให้โดนดอกไม่งั้นโดนโดนดอกแล้วดอกร่วงเลย
ครับ
นี่อ่ะแล้วก็จะมีตัวนี้สำหรับคนที่ชอบแบบโทนสีเดียวแต่ว่าเขาจะมีกลีบซ้อนเหมือนกลีบกุหลาบ
โอ้สวยมากเลยครับ
เขาจะเหมือนกุหลาบนะครับผมอันนี้จะให้ดูโขดเขาดูลำต้นเขา
โอ้ใหญ่ ใหญ่มากเลยนะครับ
คือเหมือนแบบว่าน้องอิ่ม
ใหญ่กว่ากำปั้นผมอีก
ใช่ครับน้องอิ่มน้องแบบน้องทองทองแน่นมากนี่กำลังออกดอกเยอะนะครับผมอ่ะอันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอ้ราคาดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับผมนี่วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม
ครับ
อ่าก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับสนใจต้นไหนนะครับผมก็ลองทักสอบถามที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ดหนึ่งสี่
ครับ
สาม ห้า หก ศูนย์ สามนะครับผมเบอร์นี้นะสามารถ add ไลน์แล้วก็โทรติดต่อได้นะครับผมแล้วก็เจนะครับจะมีช่องทางการติดต่อก็จะมีทางเพจ Facebook
ครับ
ชื่อ เจ ภาษาไทย Play Plant ภาษาอังกฤษนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีช่อง YouTube เจ ภาษาไทยเหมือนกัน Play Plant ภาษาอังกฤษก็คือช่อง เจ Play Plant เนี่ยแหละครับผมทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากติดตามนะครับ ช่องสวนมุมไม้บ้านของพี่เจมส์ด้วยนะครับผมก็คือต้นไม้ราคาถูกด้วยแล้วก็พ่อค้าเป็นกันเองนะครับผม
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง
ครับผม
เจ พี แพน ด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจต้นไหนนะครับ
ครับผม
ก็สามารถทักหา อ่า พี่เจได้เลยนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าแต่ละต้นอย่างที่เจบอกเนาะบางทีค่าส่งคิดตามจริง บางทีก็คิดค่าส่งให้เลย
ครับ
ก็พูดคุยสอบถามกันได้ทุกเรื่องนะครับ บางทีไม่ซื้อแต่สอบถามว่าชนิดนี้เลี้ยงแบบไหนขยายพันธุ์ยังไง
ครับ
สอบถามพูดคุยกันได้เลยครับ ผมยินดีครับ
ครับ
โอเคครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณ เอ่อ พี่เจมากๆเลยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ เหนื่อยมาก
<laughs>
<laughs> เหนื่อยมาก